ย ไม่มีค่าอะไรนะ แต่ขอโทษนะครับฉบับนี้มีค่าเป็นล้านนะครับ อีกไม่เกินสิบปีครับ ประวัติศาสตร์จะจารึกว่า ในสหรัฐอเมริกาณที่ซานดิเอโกนี้เป็นสถานที่แห่งที่สอง ที่เราจัดตั้ง องค์กรเสรีไทยขึ้นในแผ่นดินอเมริกา ครั้งที่หนึ่ง คือที่ แอล เอ โดยการนำของบุรุษอาวุโสคือ พี่เบญจ พี่เบญจมาปรากฏตัวกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ ได้กล่าวสักนิดหนึ่งว่าได้ก่อตั้งแล้วที่ แอล เอ นะครับเป็นครั้งแรกในแผ่นดินอเมริการู้สึกยังไงสั้นๆแล้วเดี๋ยวจะได้เชิญท่านผู้ที่ก่อตั้งวันนี้มาพูดต่อครับ
ครับโอเคสวัสดีสวัสดีท่านทั้งหลายนะครับโอเค ก็เข้าใจว่าเสียงอันนี้ก็คงออกไป ในลิงก์ต่างๆนะฮะก็อยากจะประกาศให้ท่านทราบทุกท่านว่าโอเค เรามีความภูมิใจ และสิ่งที่ผมต่อสู้อยู่เวลานี้ก็เพราะว่า มันต่อสู้มาจาก คือบรรพบุรุษของผมนะฮะก็ขอแนะนำตัวสักหน่อยนะครับว่า บรรพบุรุษของผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะราษฎรนะฮะที่เป็นการปกครองนะฮะ แต่ต้องเข้าใจสักอย่างหนึ่งนะครับว่ากฎเกณฑ์สมัยก่อนนั้นนะฮะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร ฮะ กฎมนเชียนบานสมัยก่อนนะฮะเขารุนแรงมากนะครับ ผมคิดว่าพวกเราเวลานี้ผมจะไม่ได้คิดถึงว่าการที่คณะราษฎรเนี่ยนะได้ประชาธิปไตยมาเนี่ยนะฮะ ท่านเสียสละเป็นอย่างยิ่งนะคุณอย่าลืมว่าสมัยก่อนนะว่าเจ็ดชั่วโคตรนะฮะเรื่องนี้เนี่ยนะฮะถ้าใครก็ตามแต่คิดไม่ดีต่อต่อสถาบันหรือต่อเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องกลายเป็นเจ็ดชั่วโคตร ก็โชคดีที่ว่า คณะราษฎร
เจ็ดเจ็ดชั่วโคตรที่อธิบายหน่อยได้ไหมครับตายยังไงครับ
อันนี้ผมก็คิดว่า ผมคิดว่าแม้แต่คนที่เขาตั้งกฎอันนี้ขึ้นมาเขาก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหมครับ
บังเอิญพี่เป็นมาอยู่ที่นี่นานแล้วเจ็ดชั่วโคตรคือ
อ่า
คนที่ คนที่เขาถือว่า ถ้า ราชวงศ์ถือว่าทำผิดเนี่ย
อ่า
นี่ตายคนนี้คนแรกใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
โคตรที่หนึ่งคือ พ่อแม่
อ่า
ปู่ย่า
ครับ
ตายายขึ้นขึ้นไปสาม
อ่า ใช่ฮะแล้วก็ลงลงลงไปสามฮะ
ลงมาสามลงมาสามก็ลูกหลานเหลน
ครับ ครับ ใช่ฮะฮะ
อ้าว
ถ้าคิดไปตามนั้นนะถ้าเป็นความจริงฮะเราต้องยอมรับว่าคณะราษฎรมีการเสียสละนะครับการที่เราจะได้ประชาธิปไตยมาผมคิดว่า เรารุ่นรุ่นนี้ที่เราอยู่กันเนี่ย generation ที่สามเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะคำนึงถึงสิ่งนี้และควรจะนึกถึงคณะราษฎรนะฮะเพราะว่า ว่าคณะราษฎรเนี่ยเขามีความเสียสละแค่ไหนนะครับก็ไม่มีอะไรนะก็อยากจะพูดสั้นๆว่า เมื่อท่านคิดอะไรก็ตามแต่วันนั้นที่คิดเป็นประชาธิปไตยเนี่ยอย่าลืมคณะราษฎรนะครับถ้าไม่ได้คณะราษฎรประชาธิปไตยก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนี้นะครับโอเคนะครับทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณครับลุงเบนครับขอเสียงปรบมือให้ลุงเบนหน่อยครับนี่ครับ ดังนั้นวันนี้ คณะราษฎรก็ยังมีทายาทเหลืออยู่นะครับ แต่ทายาททางความคิดเยอะ แต่ทายาททางสายญาติเนี่ย น้อยลงแล้วเพราะอะไร เพราะถูกปราบปราม ตั้งแต่ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของรัชกาลที่แปดท่านปรีดีก็ถูกป้ายสีว่าเป็นคนวางแผนฆ่ารัชกาลที่แปด แต่พิสูจน์มาแล้วไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ และหลังจากนั้นสฤษดิ์ก็มาอีกทีหนึ่งก็ปราบคณะราษฎรจนเหี้ยนหมด เหลือแต่ความคิด ดังนั้นวันนี้ผมแม้จะไม่ได้มีปู่ย่าตาทวดเป็นคณะราษฎรแต่ความคิดมันสืบเนื่องกันวันนี้ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีความคิดทางด้านของคณะราษฎรคือประชาธิปไตยสืบเนื่องกัน จนกระทั่งมาถึงจุดสำคัญวันนี้นะครับ ก็ เราจะมาก่อตั้ง เสรีไทยที่ซานดิเอโก เอกสารนี้เป็นเอกสารแต่งตั้งนะครับขณะนี้ท่านเลขาธิการอยู่ในสายไหมครับ ท่านเลขาธิการอยู่ในสายไหมครับ เท่าที่ทราบอยู่ในสาย
ท่านท่านอยู่ในสายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทาง
อยู่ในสายแล้วนะครับ
ทางทีมงานเสรีไทยฝั่งนู้นนะครับ
คุณนิว
เชิญครับ
จะขึ้นมากล่าวและผมจะได้มอบเอกสารของท่านนะครับ เอกสารชิ้นนี้
ครับทางทีมงานทางทีมงาน
ขอให้
ทางซานดิเอโกได้ยินเสียงไหมครับเสียงเอสครับ
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินเสียงไหมครับ
ครับถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงเวลาที่ท่านเลขาธิการองค์กรเสรีไทยจะได้กล่าวกับพี่น้องในงานที่ เกี่ยวกับการเปิดตัวคณะเสรีไทยที่ซานดิเอโกก็ขอให้แจ้งมานะครับ
ครับ ครับผม ขณะนี้คืออยากให้เห็นความสำคัญนิดหนึ่ง เพราะเราอาจจะมองว่านี่คือการ ทำเหมือน กระดาษแผ่นเดียวจะมีค่าอย่างไร ผ้าผืนเดียวจะมีค่าอย่างไร แต่ว่าผ้าและกระดาษแผ่นนี้นะครับ จะมีความหมายที่สุด นั่นก็คือความหมายทางประวัติศาสตร์ วันที่ท่านลินคอล์นเลิกทาส ผมเชื่อว่าวันนั้นยังไม่มีใครเห็นความสำคัญของท่านลินคอล์นเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่อยู่ฝ่ายใต้ที่เป็นสีผิวดำ ก็ยังเขาจะปลดปล่อยออกจากทาสแท้ๆแต่ปรากฏว่ายังมีทหารภาคใต้ที่มีสีผิวดำที่เขาจะปลดปล่อยนี่แหละ ที่เป็นทาสอยู่แล้วเนี่ยยังจับปืนไปรบกับเขาอีกครับเพราะความไม่รู้ แต่เมื่อปลดปล่อยไปแล้ววันนี้ถ้าใครยังบอกว่าการมีทาสในอเมริกาดีคนนั้นเป็นคนบ้าครับ แล้วเรื่องราวประวัติศาสตร์ของการปลดปล่อยทาสของท่านลินคอล์นเป็นประวัติศาสตร์ที่มีมูลค่าทั้งนั้น วันนี้การต่อสู้ของเสรีไทย เราต่อสู้เพื่อให้คนไทยเสมอภาคกันอย่างแท้จริงครับถูกต้องไหมครับ วันนี้ในเมืองไทยยังมีชนชั้นอยู่ครับยังมีทาสทางความคิดอยู่ นะครับผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดแค่พูดแลกไปอีกนิดเดียวก็ สิบห้าปีครับโทษครับ หนึ่งหนึ่งสองทันที วันนี้เราต่อสู้เพื่อให้คนไทยเสมอภาคกัน เราต่อสู้เพื่อให้ เกิดประชาธิปไตยเพื่อให้ภาษีที่ประชาชนเสียมานี้ให้กลับคืนไปสู่เขาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่วันนี้เก็บภาษีจากประชาชนมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ลงไปข้างล่างครับ คนข้างล่างถึงยากจน ดังนั้นเอกสารชิ้นนี้ กับของที่ระลึกวันนี้จะเป็นของประวัติศาสตร์ เอกสารชิ้นนี้เป็นเอกสารที่มีลายมือของคนที่กล้าหาญที่สุดที่ชื่อจารุพงษ์เรืองสุวรรณ และเป็นคนที่ คนที่เลวที่สุดต้องการตัวมาก นายประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ใครก็บอกว่าเลวที่สุดครับ แต่อยากจะจับตัวท่านจารุพงษ์เป็นหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสองคือจักรภพเพ็ญแข สุนัยนี่เกียรติน้อยครับได้หมายเลขสามครับ <laughs> เป็นหมายเลขสาม ส่วนของชิ้นนี้ที่ท่านจารุพงษ์บรรจงห่อซะสวยงาม มาให้เป็นลายผ้าไหม ของ ภาคอีสาน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ของ ไทยกับลาวพี่น้องกัน พี่น้องลาวก็ใช้ผ้าขาวม้าคือกัน และแปลกนะครับในโลกนี้มีสองประเทศใช้ผ้าขาวม้าเท่านั้นแหละครับ คือไทยกับลาว พอเลยไปฝั่งอื่นไม่มีใครเขาใช้แล้ว นะครับดังนั้นเราจะมอบให้เป็นที่ระลึกของท่าน จารุพงศ์นะครับมามอบให้แก่ท่าน ขออนุญาตในเบื้องต้นขอให้ท่าน คุณนิวซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเข้มแข็งมากครับผมยืนยันว่าทำงานร่วมกันมา สามสี่ ปีแล้ว นะครับในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตั้งแต่ ประชาชนถูกฆ่าตายที่ ราชประสงค์จนถึงวันนี้ซึ่งเรารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอเชิญพบกับ คุณนิวนะครับในฐานะตัวแทนและผมจะได้มอบของขวัญหลังจากท่านพูดเสร็จ
ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะพูดนะครับ ขอบิวอารมณ์ท่าน ผู้มีเกียรติ สัก ห้านาทีนะครับ เพื่อที่จะ จุดเทียนแล้วก็ Happy Birthday ให้หลาน หลานจะได้กลับบ้านดึกแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ขอขอรบกวนเวลา ทุกท่านแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday นะครับผม
เสรีไทยเยาวชน
โอเค
และเรียโก
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. ครับผม ช่วงนี้เราอยากจะเชิญอาจารย์ อาจารย์ทองสวยนะครับอาจารย์ทองสวยไอฐานเผื่อหลานๆนะครับเป็นภาษา เอาภาษาอังกฤษหน่อยก็ดีนะครับหลานๆจะได้รู้เรื่องนะครับ แป๊บนึงนะเอา
เอา เอาเลยเอาเลย
เอาเลยครับ
Heavenly Father, today we happy uh, this this uh, this uh, occasion for the child that you give us. Please bless them, bless her. Have what he, what she needs today. Please bless him. And we pray for this family. May God bless you and be with, be with you and take care your baby uh, and offer the baby, your baby to God. So we pray by the name of Jesus. Amen.
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ ครับ ช่วงนี้เราก็เข้าสู่บรรยากาศการบ้านการเมืองต่อนะครับ ก็เราก็ ผมเป็นตัวแทนของคุณลำไพนะครับหรือว่าคุณหน่อยสีแดง หรือว่าคุณหน่อยแซนดิโก้ก็ขอขอบคุณและมีความรู้สึกมีความยินดี และก็ดีใจด้วยที่มาถึงวันนี้คือเวลาที่ตกผลึกในการต่อสู้นะฮะเรา ตัดสินใจแล้วที่จะ ต่อสู้เต็มที่และตัดสินใจแล้วที่จะเปิดตัวนะฮะองค์กรเสรีไทยซานดิเอโกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องนะฮะถ้าพี่น้องอยากได้รับข่าวสาร อยากได้รู้การบ้านการเมืองก็เข้าร่วมกับเรานะฮะ ผมขออนุญาตพูด รหัสของเรานะครับผมคือ ถ้าเรามีสมาร์ทโฟนถ้าเรามี iPhone หรือว่าถ้าเรามี Compaq ถ้ามีเรา Apple มีทุกอย่างทุกอย่างนะครับกดเข้ามากดเข้ามาหาเรานะ กดเข้ามาหาเราต่อทูหนึ่งสองเนาะ
ครับ
ต่อทูหนึ่งสองแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราก็จะรับ ท่านเป็นเพื่อนแล้วก็ข่าวสารของพวกเรานะครับความเคลื่อนไหวของพวกเราก็จะถึง มือท่าน ถึง มือถือของท่านนะครับ และ เมื่อท่านไเข้าสู่องค์กรของพวกเราแล้วสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากจะขอร้องพวกท่านก็คือให้ท่านออกไปหาเพื่อนนะครับหาเพื่อนในใต้ under ของท่านนั้น สิบคน สิบคนนะฮะหาหาแล้วก็ให้เข้ามาสู่องค์กรนี้องค์กรนี้มีชื่อว่ากอทผมชื่อจำชื่อเต็มไม่ได้แล้วอาจารย์ชื่อเต็มว่าไงนะครับ
กองกระจายข่าวกลางองค์การเสรีไทยครับ
กองกระจายข่าวกลางองค์กรเสรีไทยหรือว่าที่ย่อกทคนั่นแหละฮะเพราะว่าองค์กรนี้เราตั้งขึ้นเพื่อเพื่อจะใช้ข่าวสารเนี่ย เป็นเขาเรียกว่า ข่าวสารล้อเมืองนะครับผมข่าวล้อเมืองนะครับเพราะว่า เราจะใช้สิ่งนี้เป็นอาวุธของเรานะฮะในการต่อสู้ของเสรีไทยเราจะไม่ใช้ปืนเราจะไม่ใช้ระเบิดนะครับแต่เราจะใช้ความจริงนะฮะเราจะใช้ข่าวสารข่าวสารที่ ทางประเทศไทยช่วงนี้ทางทหารทางอะไรเนี่ยเขาบิดเบือนเขาไม่ชอบความจริงนะฮะแต่ถ้าเราพูดความจริงนี้เขาจะไม่ชอบนะครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเปิดตัวที่ซานดิเอโกแล้วก็ดีใจด้วยเพราะฉะนั้น ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าวันนี้เรามีหลายสิ่งหลายอย่างนอกจากนอกจากคำปราศัยของท่านอาจารย์สุนัย เอ่อขอขอสารภาพเลยนะครับว่าวันนี้เราตั้งใจที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างแต่เราไม่เห็นทุกอย่างเกิดขึ้นเราตั้งใจที่จะทำป้ายนะครับต่อต้านหรือว่าครบรอบการทำรัฐประหารแปดปีแต่เราก็ไม่เห็นแต่ทุกอย่างก็จะอยู่ในเอกสารนี้ใช่ไหมอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์สุนัยก็จะพูดให้เราฟังว่าเออความคิดนี้มันไปตรงกับเอ่อ เอ็น เอฟ ซี ของ International ได้อย่างไรนะครับ ไม่ใช่แต่พวกเราคิดนะครับต่างชาติหรือว่าต่างประเทศเขาก็คิดเหมือนเราว่าประเทศไทยเรานั้นเกิดอะไรขึ้นในเวลานี้ นะครับดังนั้น เพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะก็มอบ เวลาให้กับอาจารย์เลยที่จะมอบ ของที่ระลึกจากเลขาธิการเสรีไทย